<c oughs> อันนี้กำลังเบาเฮ้ต้องได้เปิดกล้องแล้วหละ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องกุณก่อไฟเชินแล้วค,ค่ะม่ายสงค่ะโอ้ยโฟเล้วน่าไปลูกค่ะขอกุณพ่อมัเห็นดีใต้จมูกถังค่ะหน้าไม่ให้ทดำกันนำนำค่ะมันเห็นสลายยังสลายเออไม่รู้สิ กาเอ๋อปลาแพทเกิร์าเอ๋อการกช้อนก็นเต็มหกสิบสองอ่ะ ครั้งนีเป็นเตียงให้หนเลยนี่นะยเ,เป็นน,นเนแล้วทำไมโรหาหเในน้ำนะอกเข็งแบบนีย้ยอ่ะอ่ะกา,าเออปลาแพทเกิบะลาเออมนี่นะกา,าเออปลาแพทเกิบกา,าเออปลาแพทเกิบ กาเอ๋อป้าแพทยักเก็บกาเอ๋อป้าแพทอยักเก็บกาเอ๋อป้าแพทยักจำเก็บกาเอ๋อป้าแพทอยากจำเก็บกาเอ๋อป้าแพทจำนาเก็บกาเอ๋อป้าแพทจำนาเก็บกาเอ๋อป้าแพทจำใจเก็บกาเอ๋อป้าแพทจำใจเก็บกาเอ๋อป้าแพทยักขืนเก็บ ca ở ba thân nhất không cực nào dạ. à อาว่าจำนะอ้อเออปลาแพทเอออ้อเออปลาแพทเอออ้อเออปลาแพทยักเอออ้อเออปลาแพทยักเอออ้อเออปลาแพทยักจำเอออ้อเออปลาแพทยักจำเอออ้อเออปลาแพทจำนาเอออ้อเออปลาแพทจำนาเอออ้อเออปลาแพทจำเใจเออ <Started> อัอ่าเออป้าแพทอยกขึ้นเอิบอ่าเออป้าพทย์ยักขืนเอิบอย่าไปกาวไปอ่ะมาตล้าเออป้าแพทยเกิดกาเออป้าพทย์ยักเกิดก่าเออป้าพทย์จำเกิดกล่าเออป้าแพทยจำใจเกิดกาเออป้าพทย์ยักมันเกิบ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  ้าเอ๋อป้าเพชรเขบข้าเอ๋อป้าเพิ่ยัยกเขิบข้าเออป้าเพิ่งจำเขิบข้าเอ๋อป้าเพชรจำนะเขิบข้าเอ๋อป้าเพิ่จใจเขบข้าเออป้าพกเขิบเขิบเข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 บหน้าเอ๋อป้าเพชรเงือบหน้าเออป้าพย่ยกเงือบหน้าเออป้าพิ่จำเงือบหน้าเออป้าพจำนเงือบหน้าเออป้าเพิ่จำใจเงือบหน้าเออป้าเพิ่งกเงือบเงืบเงืบ เจ็บ้าเพื่อจำเจบเจ็บ้าเพื่อานาเจ็เจอป้าเพ้่อจำได้เจ็เจอป้าเจื่อเจบเจอเจบเจอเจอเจบเจ็บ้าเพจ่อเจอเจอบ้าเพยจำเจอเจอป้าพื่อจำนาเจอเจอป้าพื่จำได้เจอเจอป้าเพื่อเจบเจบเจอเจบเจอเจบ เหยืปลาพีงเหื่อเหนื่อปลาพียงยังเหยื่อซาตาซาแล้วอเมียหยื่อปลาพีงเหื่อหยื่อปลาพียงเหยื่อเหนื่อปลาพียงจเนยื่อเหยื่อปลาพียงจมงานเหยื่อเหนื่อปลาพีงจมแต่เหยื่อเหนื่อปลาเพีเงยังเหยื่อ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 เหื่อตาเหื่อปลาเพียงเติบตาเหยืปาเพียงยเติบตาเห่อปลาพียจมเติบตาเห่อปลาพียจมงานเติบตาเห่อปลาพียจมแต่เติบตาเห่อปลาเพียง เิอเถบเิบเเเติบถ้าออป้าพี่เถถ้าออป้าพี่จะเถบถ้าออป้าพี่จำเถอถ้าเออป้าพี่จำเนิบเถอถ้าเออป้าพี่จำเนเถอถ้าเออป้าพีจเถิบเถอเถอเถบเถิเเถิเหน้าออป้าพี่เนิบหน้าเออป้าพี่ยังเนิบหน้าเออป้าพี่จำเนิบหน้าเออป้าพี่จำเนิบหน้าเออป้าพี่จำเนิบหน้าเออป้าพี่ยังเนิบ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  ป้าเอป้าเพเบิป้าเปอป้าเพเปิดป้าเป้าเพิ่จเปิดป้าเอป้าเพิจะาเปิป้าเอป้าพัจะนเพ่ป้าป้าพยังเบิเปิเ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 เผ้าเป้าเพิ่เผ้าอป้าเพิ่เผาป้าพิ่งจะเพิเผาเป้าพิังจะาเพิ่เผ้าป้าพิ่งจไเพิ่เผาเป้าเงเพิเปิบเิเิเปิเปิบ

เราปาเพร่บเราป้าพิ่ยกเริบเราป้าพิ่จเริบเราป้าพินะริบเราป้าพินรบเราป้าพยังเริบเรบเรบรเรบรบเร่าปาพิ่เลิ่บเาป้าพยักเริบเ่าป้าพิ่จำเริบเ่าปาพิ่จำนาเรบเราปาพิ่งจำหนเลิ่บเาปาพยังเริบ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 เรบ ว้าวป้าเพิ่เวิร์บว้าวปาเพียงเวิร์บว้าวปาเพียงเวิร์บว้าวปาเพิมมาเวิร์บว้าวป้าเพินไปเวิร์บว้าวปาเพิมยงเวิร์บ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 เาป้าเพิ่มเาป้าเพิ่มเาป้าเพิ่นำเาป้าเพ่มนาป้าเพิจเาป้าเพิ่งเบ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  อาเอาปาพเอบอาปลาพยักเอิบอาพเพบเอิบอาปาพยิบเเอบอาเพิบเอิบอปาพยักเอิบเอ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 ิบสละเอือง่ายง่ายง่ายกว่าสละอือนะฉส่อือนี่ยากนะ่ฉ ตัววตัววตัววเันตัวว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 เงืบตาเงับผาเงืบผาเงือบตาเงับผา ถูกต้องเปลี่ยนเกือบเปลี่ยนเปลี่ยนมายถ่งเปลี่ยนอ่าเกือบ <c oughs> อ่ามีเอือบ

mơ mơ mà chứ mơ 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 sẽ ơi dầu mơ, à. mơ ngập lườm trượp lườm lườm <laughs> này lườm chợp lườm chợp này, này. อืมอ่าประเดีย๋ยวอา่อาประเดีย๋ยวอา่านนะลูกก็จีนะ <c oughs> มีเออบมีเอบนำเปิบอ่าเน,น่ที่ลรนำเปิบนำเปิบอืม โอเคสลับกันเออนั่นแหละอ่านนี่นำเปรบเออนั่นแหละไม่เป็นไรอ่านทางนี้แทนก็ได้เออพาเง็บพาเง็บอีกแล้วอีกแล้วมือเง็บมือเง็บนี่แหละมือเง็บอ๋อมือเง็บ จมเหลิบจมเหลิมเกือบเหลิมเอ๊ะเกือบเหลิมเกือบเหลิมเยอะสามอะไระ <c oughs> ก็นั่นแหละ้องให้หนางค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเกือบเปลี่ยนเกือบอ่าแกมาแล้วกําเนิดเขียนสรุปเกินหลายอืมต้องเป็นนั่นละค่ะล,ลองวิชัยเอ่อ ไดาเรียกว่าอะไรแต่วเมื่อกี้ไหวพริบไหวพริบมันต้องลองไหวพริบของเ,เด็กๆถ้ามีไหวพริบก็อ่านได้ยนะอยากอย่างเฮียนมาโมเราก็อ่านได้นะถ้าไ,ไา,าไม่ได้เฮียนปอก็ม่ใจะอ่านไร้ตีเงือบพามีทรรมตีเงือบพามีทรร จะไเลยได้จะได้มีธรรมจริงาพระมีธรรมนาฏธรรมมีอิบคํา เนทำมีเอิบคำเนื้อทำมีเอิบคำ,ม,ำ,ม,บคำมีตีลอยพาเงเอิบ ลอยอืม <c oughs> สระอ้อยอันนั้นสระอ้อลูกสระอ้อยอะ่ะลูกจะไม่ได้รออ้ออะไรเออรอออ,นะอ,อรอออ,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 อไก่ขึ้นจ้าม้นแะน่ไก่ขึ้นสระไออ,ะอ่ะ เออนัน่นนนสะละอ้อยสะละอ้อยแบบไม่มีตัวสะกดท่องทําทแบบนี้เหรออืมร้อยน่ะร้อยร้อยมีที่ร้อยพาเงเห็บอือมีที่ร้อยพาเงเหอบ เอาไว้ใน, <laughs> น,นเปิบน้ำเอาอเาไว้ในเปิบน้ำพอาะผมป้องใจว่าเปิบน้ำทีงหุดอ่ะเอาไว้ความใจของผมหุ่มหมดแล้วเอาไว้ในเนาเนาเปิบน้ำเนาเปิบเปิบ เปิบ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 นั่มเอาไว้นะเปิบนั่มเอือบโคก็มีเออเอือบโคก็คือมันมันหมายถึงว่า กระถางถังเสื้อผ้าเอืบโคโแมนนรูนั่นเอืบโคอะไรด้วนเชียงอะไรอืมไม่มีความมั่นใจอะไร ก็เมื่อกี้พอพูดเสียงดังแล้วก็เชื่อเขาผิดเออโคโกมีเออเออโคโกนั่นรวมจ้องในสระอ้อยแห่สระอุ้ยแห่สระอวยแห่สระอ่อแหอ่สามสระนะั่นรวมจ้องนะกอกอสระอ่อ มีอเออเอออจะเอออืมเอเอ โอก็มีเอออ่าอได้จกอ่านหน้าลูกไปจีนะ <c oughs> มีตีลอยพาเงเหงอบมีนั่นก็มันก็มันใส่ฉละอีกนั่นนะม,มีจะต้วนเสงของนั่นอืมมีตีลอยพาเงเหงอบมีตีลอยพาเงเหงอบตีเงอบพามีทำ เงือบพามีทำเน่าทำมีอุบคัมเออเน่าทำมีเอิบคัมเน่าทำมีำเอิบคัมเอิบโคก็มีเออเอิบโคก็มีเออฮะฮะฮะ่านี่อย่างนั้นเอาเป็นว่าเอาเอานั่นมาถูกนั่นก็จะเออนั่นเอาเอะฉะลัเอาเอะ นะเอาไว้ในเปิบน้ำเอาไว้ในเปิบน้ำใบแลวแนะผมเตมจอมกูคำหนึ่งแค่นต้องแนะ่เอาไว้ในเอิบนนํำอ่ะหมอด้หมอได้บริจาคเตรมทำหมดจึงมีต่ำถึงชานาทีเดียวนะนะ่ะเอาเห็น mọt mốt mốt nữa là tam đi rồi mọt mốt mốt ờ ờ vay ăn tăng nữa nghe mờ xuống mương tay anh đeo nữa ừ có chuồn quả po thì chơi po này mờ xuống สูงสูงสลายังอันนั้นเลสละโอไปแล้วนั่นสูงนี่มันคือสละโออืมเม,มืองสูงเมืองใจเมือง,อง,อองอเออมืองสลายังเราเออะเออเมือง เออมาชงเมืองไทยไพยไม่เมืองมันไทยอืมัไพยจองเป็นฝ้าที่มีหางนะ<ป>่ะเออถูกต้องไทยไม่เมืองมันไม่อืมไม,ไ<ป>ไม่ไม่ Ừ. mừng mừng màn um ừ. màn มาสูงเมืองใ้ไพ่ในเมืองมันกาลานากัมกากากาลาอลานากรรมนาอืม กลามกาลากรไรรอไอาสามไอาสามคนหัวยาวไอไอืม สามสามสามเออจ้องเราแล้วไขนหูยาวข<ค>นข<ค>นขนแน่เออหูยาว ngủ Ừ. Ừ. Dao. Ừ. là ao. Ừ. Ao, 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 ao. ไอ้าวนาวหยุงไอ้ไอ้ก็ลูกพึ่งแก้มน uh ังเหนือลูกนั่นนันนั่นไอยอะเออ ai sao nào sao ừ. sao. Ờ, không? Sao, tao, tao, sao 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 Nào, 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 nào. Hồ Dung. Hồ Dung. Hãy subscribe cho dùng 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 ai sao nào hồ dùng Ai sao nào hồ dùng Thì vào chẳng hả Tại sao nào hồ dùng Bỏ đi cái đấy Tại sao nào hồ dùng Thầm mày Thầm con thầm con Ai sao nào hồ dùng Thầm mày Thầm mày chăm na dễ chân lưỡi Ừ Thầy nhau ให้รจาเอาหัวยงุงไอกุงปีฉางกุงปุ่มไข่ฉางกุงปุ่มไข่เนี้ยฉา,างกุงฉา,างฉางฉางมันคือสารนั่นสานั่นฉางกุง um khay sam cung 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 khay เออจ้องอยู่แล้วไนงะสังกุ้งปุ่มไข่ไข่ไข่โอเคอ่ะมาคบนายมาตรงจักพี่นอนะ้องก็ทำอะไรแต่น้ยขอช่วยเดียวนยลูกะวงๆค่ะโอ้ยกเลยนะอาบารุ่ก,กับคู่ก็คะ่ะไม่ให้จํำกันนำนำค่ะนะ่ะก่อนตีพก,กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับไค์แล้อย่าลืมกด like, กระด, share, ด,กดกิ่ง ให้ช,อ,อ,ชะะอบคุณฟาไฟชิโนนะคะแล้วก็อย่ายลืมกด Subscribe ด้วยนะค,คะ